สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจสอนเทรด Forex นะครับ ประจำวันที่ 26 นะครับ เดือนพฤษภาคม ปี 2563 นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ทองคำกันต่อเนาะด้วยเทคนิค Forex Technical Analysis นะครับ โดยการวิเคราะห์จะใช้ความสัมพันธ์ของ 3 time frame แล้วก็ความสัมพันธ์ของ Indicator นะครับ วันนี้เสียงดังหน่อยเนาะมานอกสถานที่นะครับ อยู่ร้านกาแฟนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะ เมื่อวานให้สัญญาณ sell ไปใช่ไหมตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเข้าได้ทั้ง2ไม้เลยเนาะ ไม้แรกตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 900 จุดนะครับ ไม้ที่ 2 ตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 400 500 จุดนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับสัญญาณ sell เมื่อวานก็ถือว่า มีความถูกต้องนะครับ กับการย่อตัวของกราฟทองคำนะครับ เดี๋ยวเราลบทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าวันนี้กราฟจะไปในทิศทางไหนต่อโอเคไหมครับนะครับ เริ่มต้นด้วย time frame D1 นะครับ time frame D1 คือ time frame ที่ใหญ่ที่สุดที่เราจะวิเคราะห์เนาะเพราะเราเข้าออเดอร์ด้วย time frame H1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะในปัจจุบันมันก็ยังอยู่ใน ทิศทางของการเป็นขาขึ้นอยู่นะทิศทางขาขึ้นเอ้าแล้วถามว่าทำไมถึงย่อตัว ทำไมถึง มีกราฟแท่งสีแดงลงมาใช่ไหมก็เพราะว่ามันเกิดสภาวะพักตัว ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นสภาวะพักตัวก็เพราะว่า stochastic มันหักลงมาใช่ไหมครับ stochastic หักลงมาแต่เห็นไหมตอนนี้สีฟ้ามันเริ่มอยากจะหักขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นการพักตัวในครั้งนี้อาจจะใกล้จบแล้วนะครับ ก็ต้องระวังเนาะนะครับ ทีนี้ ADX นะ ADX เหมือนเดิม ADX ยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจน เพราะว่ายังไม่มีแรงไหนที่สามารถขึ้นไปเกาะที่ 25 ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับกราฟก็อาจจะยังอยู่ในสภาวะพักตัวหรือสภาวะ sideway อีกสักพักหนึ่งนะครับ ใน time frame ใหญ่อาจจะมองไม่เห็นการ sideway แต่ใน time frame เล็กเราจะเห็นการ sideway เนาะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ทีนี้นะครับ MACD ก็ยังเป็นภูเขาเหมือนเดิม การที่ MACD เป็นภูเขา หมายถึงว่าในระยะกลางเนาะมันก็จะเป็นภาวะขาขึ้นใช่ไหมนะครับ ภาวะขาขึ้นแต่นะครับ แต่ตอนนี้ลองดูดีๆนะ มันย่อนะ ภูเขามันหดลูกเล็กลง แสดงว่าไง แสดงว่าในระยะกลางก็ยังเป็นการพักตัวอยู่ นี่ไง เราถึงวิเคราะห์กราฟได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราวิเคราะห์กราฟแบบนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะไปดูใน time frame H4 บ้าง time frame ย่อยของมันเนาะ time frame ย่อยของ D1 ก็คือ H4 นะครับ เพราะฉะนั้น H4 ณ ปัจจุบันก็ยังคงเป็นสัญญาณขาลงเห็นไหม สีฟ้ายังไม่ตัดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับมันอาจจะมีกราฟเนาะมาแตะๆแถวนี้แต่ณปัจจุบันมันก็ยังเชียร์ว่าสัญญาณลงยังแข็งแรงกว่า โอเคไหมครับ สัญญาณลงแข็งแรงกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ Sto เหมือนจะอยากหักลง โอเคไหม Sto เหมือนจะอยากหักลง แต่ดูดีนะ ADX ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับเหมือนสีแดงเนาะจะค่อยๆก่อตัวขึ้นมาแล้วก็ต้องลุ้นต่อไปว่าจะได้ไหมนะครับ แล้วนะครับเมื่อวานเนาะเมื่อวานมันยังไม่ปรากฏนะ วันนี้เริ่มละ MACD เริ่มเจาะลงไปข้างล่างแล้วต่ำกว่าศูนย์แสดงว่าไงแสดงว่าเป็นการเริ่มต้นของการเป็นขาลงใน time frame H4 โอเคไหมวิเคราะห์แบบนี้นะครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะเราก็ไปดูใน time frame H1 ต่อ time frame H1 เห็นไหมสัญญาณเป็น sideway เนาะเมื่อกี้ที่เราพูดกันว่า ใน D1 เราอาจจะไม่เห็น sideway แต่ใน time frame ที่เล็กกว่าเราเห็นแน่นอน sideway เห็นไหม sideway ชัดเจน กรอบของ sideway ก็คือประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ตั้งแต่ 1753 ลงมาจนถึง 1718 ประมาณ 3,500 จุด มันก็ sideway อยู่ตำแหน่งนี้ถูกปะล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะรู้แหละว่าตอนนี้มันอาจจะเริ่มเป็นสัญญาณขาลงอีกรอบหนึ่งของ time frame H1 นะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากเนาะ ก็ต้องรอต่อไปว่าจะเป็นแบบไหน สอดคล้องกับอะไร สอดคล้องกับ Sto ที่มันหักลงแบบนี้ การที่ Sto หักลงหมายความว่าอยากลงถูกไหมครับ ในระยะสั้นๆนะอยากลง มันก็สนับสนุนการลงของทองคำจริงไหม แล้ว ADX ดูดีๆนะ ADX ตอนนี้สีแดงผมจะแปล 25 แต่ตอนนี้รีลงหน่อย การที่รีลงหมายความว่าเขาปิดออเดอร์ sell ออกไปจากตลาด ถามว่าออเดอร์ buy เปิดเพิ่มไหมไม่เปิดนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟมันก็จะลงต่อเนื่องได้อยู่อีกสักพักหนึ่งโอเคไหมครับ และนะครับ time frame และ MACD นะใน time frame H1 ก็ยังไม่ชัวร์เนาะเนี่ยแต่ว่ามีการหักหัวลงมานิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสลุ้นนะครับว่าทองคำจะสามารถ sell ต่อได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นใครถือออเดอร์ sell มาตั้งแต่เมื่อวานก็สามารถถือต่อได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนาะวันนี้เราจะมาวางออเดอร์กันเนาะว่า เราจะวางตรงไหนกันบ้างนะครับขอเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อน ออเดอร์ sell ของวันนี้นะครับ วันนี้ให้สัญญาณ sell ไปเนาะ สัญญาณ sell และออเดอร์แรกที่เราจะ sell กันของวันนี้นะครับ ก็คือ ประมาณตรงนี้เลยนะ ประมาณตรงนี้เลยละกัน 1730สวยนะ แนวนี้นะครับ แนวต่อมาที่เราจะ sell กันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ 1734 แบบนี้ ถามว่าใครจะ sell นะ 1725 ปัจจุบันเลยได้ไหมก็แล้วแต่นะ ถ้า Money Management คุณพอนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูเองแล้วกันเนาะนะครับ การคำนวณ Money Management ก็จะมีในคอร์สเรียนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถหลังไมค์มาสอบถามกันได้นะว่า ต้องเป็นแบบไหน เพราะความรู้ในคอร์สเรียนจะเป็นความรู้ที่เรียบเรียง แต่ถามว่าวิธีเดียวกันไหมก็วิธีคล้ายๆกันเพียงแต่อาจจะเพิ่ม trick อะไรบางอย่างเข้าไปให้ละเอียดขึ้นในการเข้าออเดอร์โอเคไหมครับต่อจากนั้นนะครับ stop loss ของวันนี้เนาะ stop loss ของวันนี้อยากจะให้ตรงบริเวณนี้ละกันนะครับ 1742 เหมือนจะเท่ากับเมื่อวานเลยเนาะ เหมือนจะเท่ากับเมื่อวานเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สัญญาณยังคล้ายๆเดิมเลยนะครับ ทองคำก็ยังคงเป็น sideway ในระยะสั้นเนาะระยะกลางก็ภาพก็ยังลงได้อยู่ แต่ระยะไกลนะครับ คือ time frame D1 มันก็ยังอยู่ในการเป็นภาวะของขาขึ้นอยู่นั่นแหละเนาะแต่เราเก็บใน time frame H1 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่น sell ไปก่อน โอเคไหมครับ แบบนี้ ถ้าใครสนใจนะครับในคอร์สเรียนสอนเทรด Forex ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางแฟนเพจนะครับคลิปนะครับก็จะอัพเวลาประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับก่อนเวลาของตลาดอเมริกาเปิดประมาณ 4-5 ชั่วโมงเพื่อที่เราจะเตรียมตัวเนาะเข้าสู่ ตลาดอเมริกาได้อย่างทันท่วงทีโอเคไหมครับวันนี้ก็ขอ รีวิวนะขอ วิเคราะห์ทองคำประมาณนี้ละกันนะครับสัญญาณ sell เนาะก็ลองไปดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อว่า มันจะพาเราไปในทิศทางไหนต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก สำหรับการติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ